ครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกตอนหนึ่งนะครับใน part ของ AutoCAD Classic นะครับ หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับส่วนต่างๆ มาบ้างพอสมควรแล้วนะครับ เราจะมาเท้าความกันในตอนส่วนที่ว่าในส่วนของ Status Bar แล้วก็ในส่วนของโหมดที่เหลือนี่นะครับผมสักเล็กน้อยนะครับผมก็เราจะเริ่มตรงที่โหมดของโมเดลนะครับ ก็คือหมายความว่าทุกครั้งที่เราทำงานเริ่มการเขียนแบบนะครับ เราจะต้องมาทำงานในโหมดของโมเดลเสมอนะครับ ก็เราจะเรียกพื้นที่การทำงานในขณะนี้ว่าเป็นโหมดของ Model Space นะครับผมโอเคนะครับในส่วนถัดมาก็เป็นส่วนของ Layout นะครับ Layout ก็คือส่วนที่เราจะนำชิ้นงานที่เราได้เขียนเสร็จแล้วจากในหน้าของ Model Space นะนำมาเตรียมในหน้าของ Layout นะครับ เพื่อที่จะทำการจัดเตรียมสำหรับก่อนการปริ้นงานนะครับ ก็พอจะเข้าใจนะครับ ก็เราลองมาดูนะครับผมสังเกตดูนะครับ ก็ตรงนี้เราอยู่ในโหมดของโมเดลนะครับคำสั่งตรงนี้ก็จะเป็นโมเดลด้วยเช่นกันนะครับ ต่อเมื่อถ้าเราคลิกมาตรงที่ Layout ปุ๊บนะครับขอไปนะครับผมคลิกมาที่ Layout ปุ๊บนะครับคำสั่งตรงนี้ก็จะเปลี่ยนจากโมเดลมาเป็น Paper นะครับ ก็แล้วก็จะแสดงรูปร่างหน้าตาของโหมดของ Paper ของ Layout มาให้เรานะครับ ซึ่งเราก็จะทำการตรวจดูความถูกต้องของชิ้นงาน แล้วก็จัดวางตำแหน่งของชิ้นงานเพื่อให้เหมาะสมกับในส่วนของ Layout นะครับ ก่อนที่จะทำการปริ้นงานออกไปนะครับเราก็จะมาทำการยกตัวอย่างเช่นนะครับ ให้เรากลับมาตรงที่หน้าของ Model Space กันก่อนนะครับผมจะสร้างวัตถุขึ้นมากลุ่มหนึ่งนะครับสมมติเช่นผมจะสร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนาะ อี ซี ครับ ก็พิมพ์ลงไปเลยครับ Enter เสร็จแล้วก็ทำการสร้างขึ้นมาชิ้นหนึ่งเอาขนาดนี้แล้วกัน แล้วก็ทำการ right click หรือว่าคลิกขวานะครับ ก็ repeat คำสั่งก่อนหน้านี้นะครับ ก็เป็น rectangle ก็ทำการคลิกที่ตรงนี้หรือว่าโอเคไปเลยนะครับ ก็คลิกไปหนึ่งครั้งก็ทำการสร้างมาตรงนี้อีกผืนหนึ่งนะครับผมโอเคทีนี้ผมก็จะสร้างเป็นแบบวงกลมหรือว่า circle ก็พิมพ์ไปเลยครับ C ก็มันก็จะขึ้นคำสั่ง circle มาให้เราฮะก็ทำการ enter ไปเลยครับผมก็เอาตรงนี้แล้วกันเนาะสมมุติอ่าเอาเอากว้างมานี่เลยครับผมก็คลิกไปโอเคครับ เมื่อสมมุติว่าตอนนี้เราได้ทำงานเสร็จแล้ว เราก็จะทำการปริ้นงานชุดนี้ออกไปข้างนอกเลยนะครับ ก็ให้เรามาทำการนำมาแสดงจัดเตรียมในหน้าของ Layout ก่อนนะครับ แล้วก็คลิกที่ตรง Layout นะครับปุ๊บเนี่ยครับมันก็จะปรากฏเป็น กลุ่มของชิ้นงานมาแสดงให้เรานะครับ ทีนี้เราก็จะทำการ ตรวจสอบหรือว่าจัดวางชิ้นงานของเราก็ให้เรามาคลิกที่ตรง paper นะครับ ปุ๊บคลิกไปนะครับให้มัน แสดงให้เกิดเป็นโมเดลนะครับ ทีนี้เราก็ทำการใช้ scroll เมาส์นะครับทำการ scroll เพื่อตรวจดูชิ้นงานนะครับว่ามัน ขาดตกบกพร่องหรือว่า เราจะทำการแก้ไขตรงจุดไหนอย่างไรมั่งนะครับผมก็โอเคนะครับสมมุติว่าเราได้ที่ตรงนี้แล้ว แต่ว่าเราต้องการที่จะทำการ จัดวางตำแหน่งให้มันเหมาะสมกับส่วนของหน้า Layout นี่นะครับ เราก็มาทำการ เลือกใช้คำสั่งแพนนะครับทำการคลิกไปหนึ่งครั้งครับผมปุ๊บให้มันเกิดเป็นรูปฝ่ามือเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำการคลิกซ้ายค้างไว้นะครับผมแล้วก็ทำการลากครับจัดวางเลยนะครับ ก็แล้วแต่ตำแหน่ง ที่เราต้องการเพื่อให้เกิดความเหมาะสม เช่นเราต้องการที่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยครับ เราพอใจที่ตรงนี้เราก็ออกจากคำสั่งโดยการมาตรงที่คีย์บอร์ดนะครับ ตรง Escape นะครับ กดไปหนึ่งครั้งก็จะออกมาสู่คำสั่ง อของ Layout แล้วครับ ทีนี้ เราก็ จะทำการปริ้นงานออกไปแล้วก็ให้เรามาล็อกคำ ล็อก พื้นที่ ของในหน้าของ Layout เนี่ยโดยการมาคลิกที่ตรงโมเดลนะครับปุ๊บเนี่ยครับมันก็จะทำการล็อกชิ้นงานให้เราแล้วลองเราทำการ scroll เมาส์ดูนะครับ เราจะไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรข้างในได้แล้วนะครับ ก็ลองดูนะครับชิ้นงานนะฮะก็ลองเลื่อนตำแหน่งดูนะครับ มันก็ จะอยู่ในที่ที่เราต้องการนะครับ ก็ออกจากคำสั่ง โหมดของแพนไปก็ escape ไปผม ทีนี้เมื่อเราต้องเมื่อเรามองเห็นจุดข้อบกพร่อง ภายหลังนะฮะก่อนที่จะจะทำการปริ้นให้เรามาก็คลิกที่ตรง paper แล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้เรา สามารถเข้ามาแก้ไข ในข้างในของ Layout ได้นะครับ ก็โอเคนะครับ พอจะเข้าใจนะครับ ทีนี้ก็เราพอใจที่ตรงจุดนี้แล้วเนาะก็มาคลิกล็อก งานไว้ตรง paper นี้เลยนะครับ โอเคนะครับ พอจะเข้าใจนะครับ ก็กลับมาสู่ในส่วนของ Model Space เช่นเดิมครับ ก็ เดี๋ยวเราจะอธิบายในโหมดต่อไปก็จะเอาตัวชิ้นงานนี้ออกก่อนนะครับ ผมก็ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งแล้วก็เลือกมาแล้วก็ delete ที่ตรงคีย์บอร์ดไปเลยนะครับ ผมโอเคนะครับ ค่อยๆทำความเข้าใจไปก่อนนะครับ อีกนิดนะครับขออภัยนะครับจากในส่วนของ Layout นะครับ ถ้าเราได้ตรวจพบ ชิ้นงาน ที่มีข้อบกพร่องและเราต้องการที่จะแก้ไขใน ส่วนของ Layout เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราตรวจเจอ ชิ้นงานที่เราจะต้องทำการแก้ไขอะไร ในส่วนของ Layout นะครับเราจะต้องกลับมาทำการแก้ไขหรือว่าปรับปรุงในส่วนของ Model Space เท่านั้นนะครับเมื่อเราทำการแก้ไขเสร็จเราถึงจะกลับเข้าไปในหน้าของ Layout อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ส่วนนี้ก็เราจะอธิบายกันอีกทีนะครับต้องขออภัยในกีที่ได้อธิบายข้ามในส่วนตรงนี้ไปนะครับผมโอเคครับผม ถัดมาเลยนะครับเราก็จะมากันที่ตรงโหมดของ Display Drawing Grid นะครับผมก็คือโหมดที่ จะเอาไว้แสดง เส้น grid ก็คือ เส้นต่างๆที่เกิดขึ้นในหน้าของ Model Space นะครับก็เส้นต่างๆนี่ครับ ที่วางเรียงตัวกันอยู่ในหน้าของ Model Space ก็จะมีเส้น grid ในแนวแกน x แล้วก็เส้น grid ในแนวแกน y นะครับเส้นต่างๆนี่ครับเราเรียกว่าเส้น grid แล้วก็มันจะทำการตัดกันให้เป็นช่องสี่เหลี่ยมต่างๆนะฮะเราก็จะเรียกช่องพวกนี้ว่าเป็นช่อง grid นะครับส่วนในจุดที่ตัดกันของเส้นต่างๆนี่ครับเส้น grid นะครับเราจะเรียกว่าจุด grid นะครับก็คือตรงนี้นะครับเราเราจะเรียกว่าจุด grid โอเคนะครับ เราจะเข้าใจนะครับผมในเรื่องของ grid นะครับ ซึ่งเราก็สามารถทำการควบคุม การแสดงของเส้น grid ได้จาก ตรงที่ตรง ไอคอนของมันเลยนะครับก็คือเราสามารถที่จะทำการปิดเปิดได้ตรงที่ไอคอนนี้โดยตรงนะโดยการคลิกไปครับขออภัยนะครับคลิกไปหนึ่งครั้งครับมันก็จะปิด เส้น grid ให้เรานะเราให้เรามาสังเกตตรงที่ตัวไอคอนนี้ครับถ้ามันเกิดเป็นสีขาวขึ้นมาก็แสดงว่าเราทำปิดใช้งานอยู่นะครับก็ถ้าเราต้องการเปิดเราก็คลิกไปหนึ่งครั้งมันก็จะแสดงเป็นสีน้ำเงินก็แสดงว่าเราเปิดแสดงเส้น grid ไว้นะครับหรือเราจะมาทำใช้ shortcut ในการควบคุมก็คือ เอฟ เจ็ด นะครับบนคีย์บอร์ดกดไปหนึ่งครั้งครับผมมันก็จะปิดเส้น grid ให้เราอ่ะแล้วก็กดหนึ่งครั้งมันก็จะทำการแสดงเส้น grid ให้เรานะครับผมโอเคนะครับผมในส่วนของ Display Display Drawing Grid นะครับผมโอเคครับถัดจาก Display Drawing Grid ก็มาในสู่ของในส่วนของการ ในส่วนของ Snap Mode นะครับแล้วก็มาดูตรงด้านข้างนี้ครับมันก็จะมีคำสั่งย่อยอยู่ข้างในให้เราคลิกเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็ให้เรามาตรง จะไปทำการ setting หรือว่าตั้งค่าของ Snap นะครับโอเคนะครับให้เราคลิกเข้าไปก่อนหนึ่งครั้งนะครับผม เราก็จะเข้ามาสู่ในส่วนของ drafting setting นะครับ ก็มาดูตรงส่วนที่เป็น snap and grid นั่นนะครับผม ทีนี้เราก็ลงมาดูนะครับให้ ท่านใดที่ snap on นี่ยังไม่ได้มีเครื่องหมายติ๊กถูกอยู่ก็ให้ทำการติ๊กถูกเปิดไว้เลยนะครับผมปุ๊บนี่ครับ Shortcut ของมันก็คือ เอฟ เก้า นะครับผมโอเคนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็น snap spacing ก็คือ ระยะของการกระโดดของ ตัว grid นะครับ ก็มันจะมี สองส่วนนะครับ คือก็คือ snap x spacing กับ snap y snap snap y spacing นะครับ ซึ่งทางตัวโปรแกรมได้ตั้งมาให้เรา สิบ นะครับ โดยปกติแล้วผมจะใช้ หนึ่งครับ ก็ทำการคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็คลุมเลยนะครับ แล้วก็มาทำการพิมพ์เข้าไปเลยครับ ปุ๊บนี่ครับ แล้วก็ ส่วนในช่องด้านล่างเนี้ยเพียงแค่ให้เราคลิกไปเฉยๆนะครับ ค่าของมันก็จะเปลี่ยนให้เราเลยนะครับ ก็ให้เรามาสังเกตดูนะครับ ค่า สอง ค่าเนี่ยนะครับ snap y กับ snap x กับ snap y เนี่ยมันจะต้องเท่ากันทุกครั้งเลยนะครับ โอเคนะครับพอจะเข้าใจนะครับส่วนการ snap หรือว่าการกระโดดเดี๋ยวเดี๋ยว เราตั้งค่านี้เสร็จแล้วก็เราจะ ทำการอธิบายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับในส่วนของ snap นะครับผมต่อมาในส่วนของ grid grid ก็ ในโหมด ที่เรา เพิ่งอธิบายผ่านไปนะตอนนี้เราก็ได้ทำการเปิดไว้นะครับ ก็shortcut ก็คือ เอฟ เจ็ด นะครับ ให้เรามาตรงที่ grid spacing นะก็คือระยะห่างของเส้น grid แต่ละเส้นเนี่ยนะครับที่มันเกิดเป็นช่องเป็นช่องเนี่ยครับก็คือระยะห่างของมันนะครับก็คือ grid x spacing ก็คือระยะห่างในแนวแกน x ก็คือในแนวแกนนอนนะครับแล้วก็ grid y spacing ก็คือระยะห่างระหว่างเส้น grid เนี่ยนะครับในแนวแกน y ก็คือแนวตั้งฉากนะครับเช่นกันครับ โปรแกรมตั้งไว้มาให้เรา สิบ แต่ผมใช้ หนึ่งนะครับผมแล้วก็ทำการคลิกแล้วก็คลุมไปเลยครับแล้วก็พิมพ์หนึ่งปุ๊บนะครับด้านล่างก็ช่องด้านล่างก็เช่นกันครับแล้วคลิกไปเฉยๆหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะเปลี่ยนค่าให้เราแล้วก็ ค่าทั้งสองช่องนี้จะต้องเท่ากันอยู่เสมอนะครับผมโอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการอธิบาย เกี่ยวกับคำว่า snap กันก่อนนะครับ ก็คลิกออก คลิกโอเคไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องเข้ามาทำการตั้งค่าในส่วนหน้าของ drafting setting นี้อีกหลายครั้งนะครับ ผมก็โอเคไปเปิ๊บหนึ่งครับผม ทีนี้ก่อนที่เราจะมา ยกตัวอย่างของการ snap นะเราจะต้องมาทำความรู้จักในส่วนของตัวนี้ครับตัว ตัวเมาส์หรือว่าตัวเคอร์เซอร์ที่เป็น สีขาวแล้วก็ เป็นกากบาทแล้วก็มีช่องเล็กๆอยู่ตรงกลางนี่นะครับในทางของ AutoCAD เราจะเรียก เครื่องหมายนี้ว่าเป็น crosshair นะครับผมโอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการยกตัวอย่างนะครับ การ snap ก็คือการกระโดด จาก การกระโดดของ crosshair นะฮะจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับเราก็จะมาทำการยกตัวอย่างโดยการเราสร้าง เส้นขึ้นมาเส้นหนึ่งทีนี้ผมจะใช้ลายนะครับ เราคลิกที่ตรงนี้หรือว่าจะใช้ shortcut ก็คือกดปุ่มที่คีย์บอร์ดนะ L นะครับ มันก็จะขึ้นคำสั่งลายให้เรา Enter ไปเลยนะครับเราสังเกตดูนะครับให้เราซูมเข้ามาเลยครับ ให้ให้ช่อง grid มันมีขนาด ความ ของช่องพอสมควรนะครับเห็นไหมนะครับ ถ้าเราเอา crosshair เนี่ยมาวางไว้ตรงที่จุด grid นะครับ มันก็จะทำการ snap เข้าไปเลยนะครับ ก็การ snap ก็คือการที่ crosshair เนี่ยกระโดดจาก จุดเริ่มต้นนะก็คือเราคลิกไปเลยนะครับ ที่มันบอกว่า specify first point ก็คือการที่ให้เรากำหนดจุดเริ่มต้น สมมุติเราต้องการตรงนี้ปุ๊บนะครับ ทีนี้เราก็ลากเลยครับปุ๊บเนี่ยฮะมันจะทำการ snap เนี่ยครับ ไปทีละช่องทีละช่องตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ที่เราตั้งค่าไว้หนึ่งหน่วยนะครับเนี่ยครับ อันนี้ก็คือการ snap ในแนวแกน x นะครับ คือ snap x spacing นะครับเนี่ยครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผม เนี่ยครับลากไปเลยครับจะกี่หน่วยก็แล้วแต่นะครับเออแล้วแต่ความยาวที่เรากำหนดนะครับผมมันก็จะกระโดดไปครั้งละหนึ่งหน่วยที่เราตั้งไว้นะครับถัดลงมาในแนวแกน แกนตั้งฉากก็คือแกน y นะครับเนี่ยครับมันก็ snap มาทีละหน่วยทีละช่องนะครับ ที่เราตั้งค่าไว้เมื่อกี้นะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ ก็แบบนี้นะครับ คลิก scroll เมาส์เข้ามาหรือว่าซูมชิ้นงานเข้ามาใกล้ๆเลยครับ ถ้าเกิดเรา ชิ้นงานของเรา พื้นที่การทำงานของเราเรา มันเรา ซูมไว้ ให้มีขนาดเล็กนะเวลาเราลากตรงนี้เราจะมองไม่เราจะสังเกตไม่ค่อยเห็นของการ snap นะครับ เนี่ยครับผม เราเรียกก็ว่าการ snap นะครับ ก็ทำการซูมเข้ามาแล้วครับ เราก็จะสามารถสังเกตเห็นของอการ snap ได้นะครับผมโอเคนะครับผมเข้าใจอพอจะเข้าใจนะในส่วนของคำว่า snap โอเคครับผม ทีนี้ก็ออกจากคำสั่งนี้ไปก่อนนะครับโดยการที่ escape ไปเลยครับ แล้วก็จะกลับเข้ามาสู่หน้าของ Model Space ตามปกตินะครับผมโอเคครับ ในโหมดถัดมาเราก็จะมาตรงในส่วนของโหมดของ Alter Mode นะครับ shortcut ของมันก็คือ เอฟ แปด นะครับผม Alter Mode ก็คือ โหมดที่ใช้สำหรับการบังคับ ทิศทางในการเขียนเส้นนะครับ ก็เช่นเราจะยกตัวอย่างที่ คำสั่งลายนี้เราคลิกมาหนึ่งครั้งนะตอนนี้เรายัง ไม่ได้เปิดการใช้งานของ Alter Mode นะครับ ก็เราก็สามารถที่จะทำการคลิกเริ่มต้นแล้วก็ลากไปเลยนะครับ เราจะ ลากเส้นไปในทิศทางใดก็ได้นะครับ ก็เป็นแบบฟรีสไตล์นะครับ เช่นตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ออกจากคำสั่งแล้วก็ enter แล้วก็ repeat คำสั่งอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมาในแนวแนวทะแยงแนวเฉียงได้ทั้งนั้นเลยนะครับ ผมก็ enter ไปไว้ครับผม แต่ต่อเมื่อถ้าเราทำการเปิดใช้ Alter Mode หรือว่าเรามาควบคุมที่ตรง เอฟ แปด นะครับผมปุ๊บนะครับสังเกตดูนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินครับ มันก็จะบังคับให้เราเขียนในแนว ระนาบหรือว่าในแนวแกน x หรือว่าแกน y เท่านั้นนะครับ เช่นเรามายกตัวอย่างนะครับเราลากเส้นตรงนะครับ จุดเริ่มต้น specify first point ที่ตรงนี้นะครับ คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับผม อันนี้ครับมันก็จะอยู่ลากในแนวระดับก็คือในแนวแกน x นะครับ แล้วก็ในแนวแกน y เท่านั้นนะครับนะครับ เราจะไม่สามารถออกจากแนวแกน x y ได้นะครับ นี่ครับมันจะทำการบังคับให้เลยนะครับ ผมก็ลองคลิกดูนะครับปุ๊บออกจากคำสั่งไป enter ทีนี้ลอง repeat คำสั่งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็ปุ๊บนะครับ ก็ ลากขึ้นไปในแนวด้านบนของแกน y นะครับ คลิก enter ออกจากคำสั่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ repeat line ก็มาในแนวระนาบก็คือแนวแกน x นะครับปุ๊บนะครับผมคือเราจะไม่สามารถที่จะออกจาก แนวแกนได้นะครับ ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าในขณะที่เรา อยู่ในแนว ในโหมดของ เอฟ แปด อยู่นะครับ หรือว่า Alter Mode นะครับ เราก็สามารถที่จะทำการปิดเปิดได้ในขณะนั้นเลยนะครับเราไม่ต้องออกจากคำสั่งเลยนะครับผมก็เช่นตอนนี้นะครับ เรามา คลิกที่จุดเริ่มต้นแล้วเราลากปุ๊บนะครับ ในแนวแกนนี้นะครับ ผมปุ๊บคลิกต่อไปเรา จะทำการสร้างเส้นที่มันเฉียง ออกจากแนวแกนแล้วเราก็ทำการ กดที่ เอฟ แปด เลยนะครับปุ๊บนี่ครับมันก็จะออกมาจากแนวแกนเลยนะครับผมเนี่ยครับก็หมุนได้อิสระเลยครับ หรือว่า ต้องการกลับไปอีกครั้งก็ทำการกดที่บังคับที่ เอฟ แปด เหมือนเดิมนะครับผมเนี่ยครับก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับผมโอเคนะครับ ก็พอเข้าใจในส่วนของ Alter Mode หรือว่า เอฟ แปด เนี่ยนะครับผมโอเคครับถัดมาในส่วนของที่เป็น Polar Tracking เนี่ยนะครับผม Polar Tracking ก็คือโหมดคำสั่งที่มีลักษณะการใช้งานคล้ายคลึงกับ ในโหมดของ Alter Mode นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้บังคับให้เราทิศทางในการเขียนเส้นให้เรานะครับ ก็คือมันสามารถที่จะเขียนไป ในทางทิศทางอิสระได้นะครับ แต่ว่ามันจะทำการสร้างเส้นอ้างอิงให้เรานะครับ เราจะมาทำการยกตัวอย่างนะครับ เช่นตอนนี้ L นะครับผมโอเคครับขอ เอาไปนะครับ L นะครับ คำสั่งขึ้นมาแล้วก็เนี่ยครับ ตอนนี้เราอยู่ในโหมดของ Auto Mode อยู่นะครับ ก็คือมันอยู่ในส่วนของ บังคับทิศทางของการเขียนนะครับ ถ้าเราปิด ในส่วนของ Auto Mode นะครับผมเนี่ยครับมันเขียนสามารถเขียนไปได้ รอบทิศทางเลยนะครับ แต่ว่า ในในส่วนของ Auto Mode นะครับ มันจะไม่ทำการ สร้างเส้นอ้างอิงให้เราให้เรานะครับ มันก็คือมันจะเป็นเส้น ลุดโดดๆแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าในส่วนของ Polar Tracking นะครับ มันก็จะทำการสร้างเส้นอ้างอิงให้เรานะครับ ก็โอเคครับ เราจะมาลอง อทำการยกตัวอย่าง เพื่อทำการเปรียบเทียบระหว่าง Auto Mode กับ Polar Tracking นะครับ ผมก็ออกจากคำสั่งไปก่อนนะครับ ทีนี้เราจะมาทำการเปิด ตัว Polar Tracking นะครับ ก็คลิกไปเลยครับ ให้มันขึ้นเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็มาตรงที่สามเหลี่ยมด้านข้างเล็กๆ ด้านข้างนะครับปุ๊บคลิกดูนะครับ ก็คือในส่วนที่มันจะตั้งองศาไว้ให้เรานะก็คือในส่วนที่ โปรแกรมได้ตั้งองศาไว้ให้เรานะให้ให้เรามาทำการเลือก อใช้ได้นะครับ ทีนี้ มา standby ไว้ที่ตรง เก้าสิบ องศา หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยนะครับ โอเคครับ เราก็จะมาทำการสร้างเส้นตรงนะครับ ก็ L ครับผมปุ๊บนี่นะครับผมให้เราจุดเริ่มต้นปุ๊บเนี่ยครับมันจะทำเส้นอ้างอิงก็คือเส้นสีเขียวนะครับ มันจะสร้าง ทุกๆ เก้าสิบ องศานะครับผมเนี่ยนะครับสังเกตดูไหมครับ มันสามารถทำการลากไปได้ทุกทิศทางนะฮะเก้าสิบ องศา มันก็ทำการสร้างเส้นอ้างอิงขึ้นมาให้เรานะครับเนี่ยครับมาตรงนี้ปุ๊บนะครับ แต่ว่าในส่วนของ เอฟ แปด หรือว่า Auto Mode มันจะไม่ได้สร้างเส้นตรงนี้ไว้ให้เรานะครับ ปุ๊บเนี่ยครับบอกเข้าใจนะครับผมทีนี้เราลองมาทำการเลือก องศาที่ต่างไปจากที่ เก้าสิบ องศาให้มาที่ สี่สิบห้า เนาะเราลองมาคลิกดูตรงนี้นะครับผมที่ศูนย์องศานะครับ มันก็จะสร้างเส้นอ้างอิงให้เราเนาะก็มาที่ สี่สิบห้า องศา มันก็จะทำการสร้างเส้นอ้างอิงให้เรา เก้าสิบ องศาเนี่ยครับโอเคก็เป็นว่าทุกๆ สี่สิบห้า องศานะครับ มันจะทำการสร้างเส้นอ้างอิงมาให้เรานะครับผม นะครับลองดูนะครับผมโอเคนะครับ ก็พอจะเข้าใจในส่วนตรงของ Auto Mode กับ Polar Tracking นะครับผมโอเคนะครับผมก็ออกจากคำสั่งไปก่อนนะครับผมโอเคทีนี้ เราก็จะคงค้างเหลือในส่วนของ Show Snapping Reference Line กับ Snap Cursor to ทู ดี Reference Line ก็คือในส่วนของการ สร้าง เส้นอ้างอิงกับ point อ้างอิงก็คือจุดอ้างอิงนะครับผม ก็หมายความว่าในการทำงานนะครับ หรือว่าในการเขียนชิ้นงานขึ้นมานะครับ ก็ มันจะมีส่วนที่เรานำเอา ชิ้นงานหรือว่าวัตถุที่ต่างชนิดกันนะครับ เอามาเชื่อมโยงกันนะครับโดยในคำสั่งสองตัวเนี่ยครับมันก็จะทำการสร้าง เส้นอ้างอิงแล้วก็หรือว่าจุดอ้างอิงสำหรับการเชื่อมต่อวัตถุที่ต่างชนิดกันนะเช่นตอนนี้เรามีวัตถุ เส้นตรงนี้ไว้นะครับแต่ว่าเราจะทำการสร้างวัตถุเส้นตรงอีกชิ้นหนึ่งมาทำการเชื่อมต่อกันนะครับ ก็ โดยที่เราจะเข้ามาตามที่ L เหมือนเดิมนะครับ ลองดูนะครับตัวอย่างเดิมนะครับเราจะมาทำการเชื่อมต่อนะครับ มันก็จะทำการสร้าง อันไอไอที่เห็นเป็นเขียวๆเนี่ยครับมันก็จะเป็น point นะฮะหรือว่า จุดเชื่อมต่อนะครับ ระหว่าง เนี่ยครับระหว่างวัตถุที่ จะทำมา เชื่อมต่อนะครับ ได้ตรงที่ตรงจุด end point หรือว่า end point ทั้งสองด้านนะครับ แล้วแต่เราจะทำการตั้งค่านะครับ เดี๋ยวเราจะทำการตั้งค่า แต่ว่าแล้วก็มันก็จะทำการสร้าง เนี่ยครับ เนี่ยครับสร้างเส้น อ้างอิงสำหรับการเชื่อมต่อวัตถุสองชิ้นเข้าหากันนะครับ แต่ ทีนี้เราลองมาดูที่ตรงนี้ครับ ด้านข้างนี้นะครับ ผมให้เรามาอ่าเนี่ยครับ ตรงที่ Object Snap Setting เนี่ยนะครับ หรือว่าเราจะมาเข้าที่ตรง ด้านหน้าเนี่ยครับที่ Snap Setting นะครับ เราก็สามารถที่จะมาทำการตั้งค่าได้นะครับ โดยที่มาที่ตรง Object Snap นะครับปุ๊บเนี่ยครับ ทีนี้ โดยปกติแล้ว ผมจะ เลือกด้านหน้าเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับส่วนด้านหลังนี้ผมก็จะปล่อยไว้ตามโปรแกรมนะครับ เราก็จะทำการเปิด Object Snap ไว้นะครับ ซึ่งท่านใดยัง ไม่ได้เปิดก็ทำการเปิดใช้งาน แล้วก็มาทำการติ๊กถูกหมดแล้วครับ ด้านหน้านี้นะครับ แถบด้านหน้านี้ครับผมปุ๊บปุ๊บนะครับ ก็คือสร้าง จุด ที่ใช้ในการเชื่อมต่อวัตถุนะครับเออจุด snap ระหว่างวัตถุนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการโอเคออกไปครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการอ่าเนี่ยครับ มันสร้างจุด snap ไว้ตรงอ่า end point นะสองจุดนะครับ เพราะว่ามันเป็นเส้นตรงเนาะแล้วก็จะมีที่ตรงกลางเนี่ยครับ แล้วก็สร้างอ่า เส้นอ้างอิงระหว่างวัตถุให้เรานะครับ เราก็สามารถที่จะทำการอ้างอิงที่ตรงจุดนั้นได้นะครับ เช่นตรงนี้เราจะสร้างตรงนี้เราก็โอเคนะครับ มันก็จะสร้างไปให้เรา นะครับ พอจะเข้าใจนะครับ ค่อยๆทำความอธิบายไปนะครับ บางครั้งผมอาจจะอธิบายไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็เนี่ยครับ นี่คือจุด snap นะครับผม แล้วก็ เส้นอ้างอิงสำหรับการ snap ระหว่างวัตถุนะครับ โอเคนะครับผม ก็ออกจากคำสั่งไปก่อนนะเราก็มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมจะลองสร้างวงกลมนะครับ ก็ C ไปเลยครับ Cycle เนาะก็ Enter ไปผมก็ทำการสร้างไว้ตรงนี้นะครับปุ๊บเอาขนาดนี้ก่อนนะครับผมปุ๊บ ทีนี้ผมจะ ย้ายตัวของวงกลมเนี่ยครับให้มาทำการติดกับตัว สี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับ ที่ตรง ด้านด้านนี้นะครับ เราก็ทำการเลือกเลยครับผม เลือกที่ตรงนี้นะครับ ปุ๊บแล้วก็ทำการใส่คำสั่ง move เลยครับหรือว่าเราจะมาที่ตรง modify เนี่ยครับมาที่ตรงส่วน move นะคลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับมันก็จะสร้างจุดที่ว่าเราต้องการนำไปจะ snap กับส่วนอของสี่เหลี่ยมนี้อีก อีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยครับเราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเอา ตรงส่วนไหนไปทำการ snap กับอีกวัตถุชนิดหนึ่งนะครับ ก็ทีนี้เราลองมาที่ตรงนี้นะครับทำการคลิกเลือกไปเลยครับผมทีนี้เราก็ย้ายมาครับนี่ครับมันก็จะทำการสร้างจุดให้เรา snap นะครับเราก็สามารถที่จะเลือกจุดได้ครับ ตรงจุด end point หรือว่าจุด mid point นะครับ มันก็จะทำการสร้างให้เรานะครับ ก็เนี่ยครับ สังเกตดูนะครับ ที่ end point ทั้งสองทั้งสองด้านนะครับ มันก็จะทำการสร้างจุดไว้ให้เราเนาะนี่นะครับแล้วก็จะสร้างจุด mid point ไว้ให้เราตรงนี้นะครับ ผมก็แล้วแต่ที่เราจะทำการวางวัตถุลงไปนะครับ ตอนนี้ก็ลองไว้ที่ตรงนี้นะครับปุ๊บโอเคครับ พอจะเข้าใจนะ ลองอีกคำสั่งหนึ่งก็จะ copy ไปแล้วนะครับ ก็เราใช้คำสั่งย่อยนะครับก็คือ co ครับผมปุ๊บเนี่ย copy ปุ๊บก็ enter ไปเลยก็ปุ๊บแล้วก็เลือกวัตถุปุ๊บนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง ทีนี้เราก็เลือก จุดที่เราจะนำไป snap สมมติว่าเราเอาตัวตรงจุดนี้มา snap ตรงนี้นะครับ ก็เนี่ยครับมันก็จะทำการสร้างเส้น อ้างอิงให้เรานะครับก็คือคำสั่งในตัวนี้นะครับ ที่ว่า reference line เนี่ยครับนี่นะครับก็ทำการ คลิกเลือกนะครับ ทีนี้ก็ลากนะครับ มันก็ มันจะมีเส้นไกด์นำไปเลยนะครับปุ๊บเนี่ยฮะ แล้วก็วางปุ๊บนี่ครับ ทีนี้ ก็ คลิกออกจากคำสั่งไปเลย นะครับ คลิกขวาแล้วก็ enter นะก็ออกจากคำสั่ง ทีนี้ลองอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ repeat คำสั่ง copy เนาะ ก็คลิกไปปุ๊บแล้วก็มาเลือกวัตถุครับปุ๊บหนึ่งครับ แล้วก็ คลิกขวาตกลง ทีนี้เราจะเอาจุดสัมผัสตรงนี้นะครับ ก็คลิกหนึ่งครั้งมาที่ตรงจุด นี้ครับ ปุ๊บนะฮะให้มัน snap เข้าไปเลยนะครับ ดูอ่าฮะมันจะดูดเข้าไปหากันเลยนะครับ เราเรียกว่า snap เนาะตรงจุด mid point นะครับผมอ่าเนี่ยครับ เนี่ยครับผมปุ๊บเนี่ยคลิก หนึ่งครั้งคลิกขวาออกจากคำสั่งไปนะครับผมก็ ยังไงก็พยายามที่จะทำความเข้าใจ ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ ออกจากคำสั่งไปก่อนอ๋อโอเคครับ ในส่วนต่างๆที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ ก็มีในมาตราส่วน ก็ เดี๋ยวเราค่อยมาตั้งกันอีกทีแล้วก็ใน ส่วนของ workspace switching เราก็รู้แล้วนะครับส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมาดูตรงส่วนสุดท้ายเนี่ยครับ ที่เป็น customization เนี่ยนะครับ ก็คือหมายความว่ามันจะเป็น ที่รวมคำสั่งของโหมดต่างๆ ที่อยู่ในส่วนของ status bar นะก็ให้เราคลิกดูได้นะครับปุ๊บนี่ครับมันก็จะปรากฏคำสั่ง ถ้าคำสั่งใดนะครับที่ ได้อธิบายมาแล้วมันไม่อยู่ในในส่วนของ status bar เนี่ยให้เรามาเลือกใช้ที่ตรงนี้นะ สมมุติว่าผมจะเอา สองตัวนี้ออกนะคือในส่วนของ Grid กับ snap grid เนี่ย snap mode นะครับก็คือตัวนี้นะฮะ grid ปุ๊บเอาออกไปนะครับเราเราจะ เนี่ยนะครับเวลา เราจะใช้เราจะมาหา หาไม่ค้นหาไม่เจอนะครับให้เรามาตรงที่นะครับ customization นี่ครับทำมันคลิกไปหนึ่งครั้งแล้วก็นี่ครับมาเลือกดูเลยนะครับอันนี้นี่เราต้องการคำว่า grid แล้วก็คลิกไปหนึ่งครั้งเลือกคำว่า snap mode ก็คลิกไปครับอ่าทีนี้เราต้องการอะไรอีกเราก็อันนี้นะอ๋อมาตรงส่วนนี้ครับ Dynamic Input ก็เรียกมาก่อนครับเดี๋ยวใน ครั้งต่อไปผมจะมาพูด ในส่วนของ Dynamic Input อีกทีนะครับผมโอเคครับทีนี้ก็คลิกด้านนอกออกจากคำสั่งไปเลย นะครับผมอ่าก็โอเคนะครับพอจะเข้าใจนะครับสำหรับใน ตอนนี้ก็รู้สึกว่า ระยะเวลาก็ ยาวพอสมควรนะครับเราไว้เราเจอกันในตอนต่อไปนะครับผมสำหรับตอนนี้ก็สวัสดีครับผม